สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับแม่ใหญ่ธนาธรเนาะค่ะเนาะ อยู่ในสวนอ้อยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง อยู่ในสวนอ้อยซึ่งแม่ใหญ่ธนาธรมื้อนี้มาหดน้ำอ้อยนะคะพี่น้องแล้วก็เอาเทคนิคการว่าใส่ปุ๋ยเคมีค่ะพี่น้องมาฝากพี่น้องเด้อตามประสบการณ์แม่ใหญ่ธนาธรเด้อค่ะนี่ซึ่งตอนนี้อ้อยแม่ใหญ่ธนาธรตัวนี้อยู่4 เดือนซึ่งจะว่าโตหนึ่งกับบ่แมนโตสองกับบ่เชิงเพราะว่า บ่เชิงจังไหนพี่น้องมันตัดย้อนขายไปเรื่อยเห็นไหมแล้วมันก็จะมีหน่อใหม่ขึ้นมาเรื่อยพอมันได้5-6 เดือนยืดป่องแม่ใหญ่ธนาธรก็ตัดไปขายเรื่อยค่ะที่นี่บัดที่นี่ถ้าเฮามาใส่ปุ๋ยแล้วเฮากบร่องเนี่ย คือมันเป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้องคือมันค่าเฟื่องสิแหละเห็นบ่นี่ นี่ครับพี่น้องนี่ มันมีฟางมีอะไรแล้วถ้าเฮาบ่กบหลุมเฮาตอนนี้มันกบหลุมบ่ได้แล้วพี่น้องแล้วก็มันมีปัญหาในการใส่ปุ๋ยเคมี ใส่ปุ๋ยเม็ดเว้าซื่อๆโลดมันมีปัญหาแล้วก็ใส่จังใดบัดนี้ยิ่งยามแล้งเนาะอันนี้คือใส่ปุ๋ยยามแล้งเด้อค่ะเด้อถ้าใส่ยามแล้งปุ๊บไปมันบ่เฮาใส่ไปแบบที่นี่ เฮาหดเทียนึงปุ๋ยมันไม่ละลายนะคะ ปุ๋ยมันบ่ละลายเลยแหละหดเทียนึง ต้องมาหดซ้ำอีกเทื่อที่สองปุ๋ยนี่มันจังละลายซึ่งมันเห็นให้ไม่ใช่ต้องคิดว่าการที่ปุ๋ยบ่ละลายนี่เฮาหดเทียแรกไปนี่น้ำปุ๋ยมันบ่อันนี้นะพี่น้องปุ๋ยมันบ่อันนี้ปุ๋ยมันบ่ละลายบัดที่นี่ เมื่อปุ๋ยมันบ่ละลายมันเห็นให้ ซ้ำเฮาเสียปุ๋ยถิ่มซื่อๆแม่พี่น้อง คือจังลักษณะแม่ต้องคิดว่าการที่เฮาไปหว่านปุ๋ยใส่ข้าวหน้าปีมันบ่ค่ะ หว่านปุ๋ยใส่ข้าวหน้าปีบัดที่นี่เพิ่นว่าถ้าบ่มีน้ำอย่าไปหว่านเด้อหม่องใดมันโน่นมันไปหว่านปุ๋ยบ่ละลายปุ๋ยข้าวมันสิบ่ได้กินปุ๋ย มันก็คล้ายๆหลักการเดียวกันคิดแม่ใหญ่ธนาคิดว่ามันหลักการเดียวกันเพราะว่าถ้าเฮามาหว่านแล้วปุ๋ยนี่ยังค้างอยู่ทั้งนี้โดยที่เม็ดปุ๋ยบ่ละลายไปให้อ้อยกินน่ะ มันก็เลยเสียเวลาเปล่าๆบัดนี้แม่แน่ท่านคิดว่าเอ้า มันเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เด้มันสิเสียปุ๋ยเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยถ้ามันอยู่บนอากาศเกิน2 ชั่วโมงเนี่ยมันสิเริ่มระเหยละประสิทธิภาพถ้าปุ๋ยบ่ละลายภายได้2 ชั่วโมงนี่แม่นบ่พี่น้องมันก็ระเหยที่หมดละแม่ซึ่งมันน้อยมากที่พืชจะได้กินปุ๋ยแทนที่เฮาใส่ไปเต็มแทนที่พืชจะได้กินเต็มประสิทธิภาพโนเลยไม่เลยค่ะพี่น้องอันนี้เอาตามประสบการณ์จากเฮ็ดนา เฮ็ดหว่านปุ๋ยใส่หน้าเขาละกะหว่านปุ๋ยใส่อ้อยมันก็สิลักษณะเดียวกันพืชมันต้องการปุ๋ยเคมีมันต้องละลายน้ำทันทีเด้มันจังสิได้ประสิทธิภาพเต็มที่บัดนี้แม่ยายธนาธรก็เลยเอามา มันจังเฮ็ดจังไดว่าคันสิมาหว่านแบบนี้ก็ซ้ำว่ากูถิ่มปุ๋ยไปซื่อๆตัวนี่กูต้องมีวิธีใหม่กูต้องเฮ็ดวิธีใหม่ซึ่งแม่นอยู่ อ้อยตอแรกนะพี่น้องเฮาใส่ปุ๋ยเห็นบ่เฮาใส่ปุ๋ยแล้วเฮากบเลยแล้วดินน่ะมันทับปุ๋ยไว้บัดนี้มันก็เลยเฮ็ดให้อากาศน่ะบ่เราสามารถไประเหยปุ๋ยตัวนั้นได้นะไม่ใช่คิดว่านะบัดนี้เฮาหดน้ำ หดห้ามตอนที่เฮากบดินหดน้ำลงไปแล้วบัดที่นี่ น้ำที่มันซึมอยู่ในดินมันก็สิซึมไปหาเม็ดปุ๋ยแล้วมันก็เฮ็ดให้ปุ๋ยละลายอยู่ในดินได้เลย โดยที่มันบ่ได้ค้างนะ อันนั้นคืออ้อยตอแรกที่แบบว่าเฮาถมรองเด้อค่ะ แล้วปัญหาไอ้อ้อยตอสองมาจังซี่คือน้อยคนที่จะมา พรวนดินเฮ็ดหลุมให้เขาเมื่อเขาใหญ่จังซี่แหละค่ะ แต่ว่าคันเฮาอยากใส่ปุ๋ยล่ะเฮาสิเฮ็ดจังใด ไม่ใช่เท่ากับว่ามันต้องมีวิธีในการใส่ปุ๋ยที่พืชได้กินเต็มที่ล่ะ อันนี้แม่ยายทะเลาะเลยคิดว่าต้องเฮ็ดแบบนี้ค่ะแล้วแม่ยายทะเลาะลองเฮ็ดเบิ่งแล้วลองเฮ็ดเบิ่งสองเที่ยแล้วสังเกตว่าทั้งๆที่มันเป็นน้ำแล้งอยู่นี่อ้อยแม่ยายทะเลาะก็เขียวก็งามอยู่แสดงว่าสูตรนี้มันสิได้ผลอยู่ค่ะพี่น้องสูตรแบบนี้มันสิได้ผลอยู่ ไปเบิ่งแม่ยายทอนเว้ามาเริ่มเจิมเจยลายไปจังสิว่าสิให้พาเฮ็ดจังใดค่ะพี่น้องไปเบิ่งสูตรแม่ยายทอนเลยเด้อค่ะเด้อ
นี่ค่ะพี่น้อง เริ่มจากเข้าไปตักปุ๋ยมาเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอเนาะค่ะสังเกตว่าเห็นบ่ถ้ามันถืกอายฝนน่ะมันสิเปื่อยเลยเด้ อันนี้คือซื้อมาตอนฝนตกค่ะพี่น้องถืกอายฝนมันสิเปื่อยเลยมันถืกสอบแตกน้อยเดียวเท่านั้นล่ะปุ๋ยเฮามันอยากถืกพระอายมันสิละลายเลยเด้ ก็คือสูตรมียาทอนก็คือเอามาหนึ่งถ้วย ถ้วยเคิงกับคุถัง ถังนี่ประมาณ10 ลิตรเด้อค่ะเด้อถ้าใส่น้ำก็ถัง10 ลิตร นี่พี่น้องการเมียนปุ๋ยก็คือพันดีๆจังซี่ค่ะพี่น้องพันอย่าให้อากาศเข้า แล้วก็ปกไว้เทิงๆเพราะว่าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อปุ๋ยอันนี้มันสิระเหยสามารถระเหยได้ถ้ามันระเหยคักๆมันสิเบิดประสิทธิภาพค่ะพี่น้อง นี่เมื่อเฮาได้ปุ๋ยมาแล้วค่ะเตรียมแก้วน้ำมาใบหนึ่งแก้วน้ำเฮาสั่นค่ะพี่น้องนี่คือปุ๋ยที่เฮาตักมาว่าหั่นเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจังซี่เลยค่ะพี่น้องเนี่ย มีธนาธรเอาน้ำใส่เลย เอาน้ำใส่ให้ปุ๋ยมันละลายเลย มันละลายแน่นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ใส่แบบนี้ค่ะพี่น้อง ใส่ให้มันละลาย เดี๋ยวแม่ยายธนาธรก็สิเอาแก้วน้ำนี่ละตักสาดเข้าไปในเหง้า อ้อยเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย ซึ่งว่าใส่แถลงสิปุ๋ยมันบ่ละลายเบิดหรอกค่ะพี่น้องมันไม่ละลายหมดหรอกแต่ว่าเฮาก็สิตักเอาเพราะว่ามันก็มีส่วนละลายออกมาได้น้ำจังคุณเห็นบ่ แล้วก็เฮ็ดจังซี่ค่ะพี่น้องแม่ยายธนาธรตักใส่เลย หลุมละ2แก้ว พี่น้องเนี่ย หลุมละ2แก้ว จอก จอกเนี่ยพี่น้อง แถมหน่อยนึง แล้วก็ เอาน้ำมาหดค่ะพี่น้อง ซึ่งลดอาการของบ่ให้ปุ๋ยมันค้างแหมให้มันละลายได้ทุกเม็ดแหมค่ะพี่น้องแล้วเฮาก็ล้างเด้ค่ะล้างอันปุ๋ยที่เมื่อกี้ที่มันละลายที่เฮาใส่ไปมันสิค้างอยู่นำใบนำอีหยังเขาจังซี่นะเฮาก็ต้องล้างละลายปุ๋ยอยู่นำใบอ้อยเนี่ยให้มันลงไปสู่พื้นดินเด้อค่ะนะเมื่อปุ๋ยมันละลายแล้วบัดทีนี้มันก็ซึมลงไปในดินก็สามารถให้ รากแก้วรากน้อยๆรากฝอยของเขาน่ะ กินปุ๋ยที่มันละลายไปเลยค่ะพี่น้องจะซึ่งปุ๋ยเฮามันจะมีประสิทธิภาพไปถึงพืชได้ไวกว่านะตามความคิดของเมียท่านทอดนี่ค่ะนี่ ละลายเฮาก็คนขึ้นมานำแน่กาว่าน้ำมันจาง น้ำมันจาง แล้วก็สาดเข้าไปจั่งซี้แล้วเฮาก็หดน้ำทานค่ะพี่น้อง สังเกตว่าเห็นบ่ลำหนึ่งสิมีแก่ๆอยู่ค่ะพี่น้อง จักหน่อยแม่ใหญ่ธนาธรก็มาลอยไปอีกค่ะพี่น้อง เนี่ยจะใส่แบบนี้เลย ถ้าสิไปใส่ยามใดโยงยามนั้น ใส่ยามใดโยงยามนั้นไม่ไหวค่ะ บอกไว้เลยว่าบ่ไหว อันนี้เฉพาะอ้อยตอ 2 ถึงตอ 3 เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแบบนี้ ถ้าอ้อยตอแรกแม่ใหญ่ธนาธรก็ใส่แล้วก็กลบหลุมร่องเลยค่ะพี่น้อง ก็ใส่จั่งซี้เลยค่ะ จอดๆลงไปจั่งซี้ค่ะ นี่ ใส่เลย แล้วก็รดน้ำตาม อย่าลืมรดน้ำตามเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมว่าปุ๋ยมันมีฤทธิ์ร้อนนะ ถ้ามันค้างอยู่เทิงใบ สิเฮ็ดให้ใบไหม้ใบหยัง พืชใบไหม้ได้เลยเด้อค่ะ เฮาต้องล้าง เฮาต้องล้างหม่องที่เฮาสาดเข้าไป ล้างให้มันลง ปุ๋ยน่ะละลายลงไปในดินเนี่ย คิดว่าพืช เพราะว่าปุ๋ยเคมีเนาะค่ะเนาะ มันต้องละลายน้ำ มันถึงจะมีประสิทธิภาพ ถ้าเฮาปล่อยให้เขาค่อยๆละลายไป ยามใดยามนั้นเอาไป แทนที่พืชจะได้กินเป็นว่าปุ๋ยไประเหยถิ่ม แทนที่จะได้เต็มร้อยกลับได้ซะ 50 60 มันก็บ่แม่นนะคะเนาะ ยิ่งปุ๋ยเคมีจั่งซี้บ่แม่นถูกๆ แพงนะคะ ตอนนี้ปุ๋ยก็แฮงขึ้นเบ้อเร่อเบ้อเฮ่อ เว้ามาแล้วก็ได้เนาะ เนี่ย ก็เลยเฮ็ดสูตรแม่ใหญ่ธนาธรก็เลยเฮ็ดสูตรแบบนี้ คิดว่ามันได้ผลค่ะพี่น้อง เห็นบ่ สังเกตว่ามันสิเขียว ถ้าเฮาตักลงไปแม่นบ่ มาที่นี่มันบก น้ำบกลงไปค่ะพี่น้อง น้ำบกมันมีปัญหา ผ่าน้ำลงไปอีกเลยค่ะพี่น้อง ผ่าคือจั่งเฮาผ่าเหล้าโทนี่ลงไปเลย เพราะว่าปุ๋ยถ้วยหนึ่งน่ะ ถ้วยกว่าน่ะ มันบ่ละลายในน้ำแรก เบิดในน้ำแรกเลยค่ะ เพราะว่าแม่ใหญ่ธนาธรก็แค่ให้มันตีขึ้นมา น้ำขุ่นจั่งซี้ เฮาก็ตักใส่เลย ก็สิสังเกตว่า เอ้า แล้วมันจะได้อัตราเท่ากันบ่ล่ะ แม่ใหญ่ธนาธร แต่ละกอละ บอกเลยว่าบ่ได้อัตรา แต่ว่ามันดีที่ว่า ถ้าใส่หลายมันก็บ่มีการเค็มดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าอ้อยระดับส่ำนี้แล้วมันสู้ปุ๋ยได้แล้วค่ะ ใส่เข้าไปเลย ลางแก้วก็สิจางแหน่ ลางแก้วก็สิเค็มแหน่ ข้นแหน่จั่งซี้ก็บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยังก็ดีกว่าเฮาบ่ใส่ปุ๋ยบำรุงเขาเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะขี้วัวขี้ควายมันก็มี แต่มันไม่มีครบเหมือนสารเค มันเหมือนปุ๋ยเคมี นั่น สั่นตัว ก็เราเว้าผิดเว้าเถือกพี่น้องเอ้ย นี่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดสูตรตามแม่ใหญ่ธนาธรก็บ่ว่าเด้อค่ะเด้อ สูตรนี้ก็ได้ผลคือกัน ดีกว่าเฮาสิแบบว่าใส่ปุ๋ยแล้วแบบแทนที่จะได้เต็มร้อยก็ไม่ใช่เลยนะ ได้แค่ 50 60 ก็เสียดายเงินเด้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดค่ะ แม่ใหญ่ธนาธรก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ย ซึ่งซุมนี้มันเป็นอ้อยตอ 2 เนาะค่ะเนาะ ตอ 2 ตอ 1 ตอ 2 หั่นล่ะไป เที่ยวร้อยเรื่อยแล้วก็ใส่เข้าไปจั่งซี้ แล้วก็หดลง ผ่าลงไปจั่งซี้เลยค่ะพี่น้องนี่ บ่เคสบ่ลับค่ะ เอามาบอกสไตล์ผู้ใด สำหรับผู้ใดสิใส่ปุ๋ยแล้วมันค้างโคโลเคเลจั่งซั้นน่ะ ซ้ำว่าบ่ได้ใส่เด้อค่ะเด้อ ใส่แล้วแทนที่มันสิงามไป 5-6 มื้อ มันก็งามแค่ 2 มื้อจั่งซั้นแหม สิใส่จั่งซั้น พองหญ้าไก่เขี่ยเฟืองออกจากเหง้าค่ะพี่น้อง อันเป็นตาซังอีหลีเด้อไก่ ใส่แล้วมันก็อันนี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเคล็ดลับแบบนี้เอาไปใช้ตามก็บ่ได้ สังเกตว่า โอ้ย เมียท่านก็งามขึ้นค่ะพี่น้อง คิดว่ามันสิได้ผลอยู่สูตรนี้ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเกษตรนุทำไรธนาธรนะคะเด้อ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า